โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านทั้งหลายนะครับ ขอยินดีต้อนรับสู่ช่อง Art Tell a Story หรือช่อง Art อยากเล่านะครับ เอาล่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนอตัวร้ายแต่ละประเภทก่อนนะครับ ว่าตัวร้ายแต่ละประเภทนั้นมันมีอะไรบ้าง มีกี่หมวดหมวดหมู่หรือหลายประเภท เอาล่ะ เพื่อไม่ให้การเป็นเสียเวลา เริ่มกันเลยดีกว่าไหมครับ Let's go ในการออกแบบพื้นฐานหรือพวกประเภทตัวร้ายมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ อันนี้จะเป็นพื้นฐานก่อนนะครับ อันที่หนึ่ง นำเสนอในรูปแบบที่มันจริงจัง สอง การกระทำอันแสนโหดร้าย และต้องค่อนข้างใหม่ตามมาตรฐานในเรื่องนั้นๆด้วย เมื่อเปรียบกับตัวละครอื่นๆในเรื่อง หากตัวร้ายทำการโหดร้าย ไม่ว่าจะเป็นฮีโร่หรือตัวร้ายเองก็ตาม ก็ไม่ใช่ตามมาตรฐานที่ชั่วร้ายอีกต่อไป สาม ไม่สำนึก ไม่ว่าจะเป็นการเห็นอกเห็นใจ ไม่แสดงความรัก ไม่เสียใจในสิ่งที่ทำลงไป สี่ ไม่รู้ว่าอะไรถูกกับผิด ห้า ข้ามศีลธรรมของตัวเอง ต่อไปก็คือส่วนตัวร้ายที่มีความชั่วร้ายตามแต่ละประเภทที่มีหลายจำแนก อันที่หนึ่ง มาตรฐานทั่วไปก็คือโจรกรรม ฆาตกรรม ถือเป็นขั้นพื้นฐานนะ แต่ต้องเหนือกว่าการกระทำอะไรที่เป็นพื้นฐานธรรมดา ไปสู่ความเลวร้ายอย่างมีเอกลักษณ์ เทียบกับวายร้ายต่างๆในเรื่องอื่นด้วย มันจะมีความสำคัญว่าผ่านมาตรฐานทั่วไปแหละส่วนอันต่อมาอันที่สองก็คือ มาตรฐานในเรื่องราว ต้องแยกแยะตัวร้ายและตัวละครออกกันให้ชัดเจน เช่นจะพวกอันตรายแบบสุดขีดกับพวกไม่อันตรายอย่างนี้ก็ได้อย่างเงี้ย และมาตรฐานตัวร้ายต้องไม่แบนราบเกินไป หากมีตัวร้ายก่อความชั่วร้ายกับทำผิดไว้ก่อนหน้านี้ก็ต้องแยกไว้ก่อนนะ ว่ามันเข้าข่ายหรือเปล่าเนี่ยอันที่สาม มาตรฐานแบบระบบ ถือว่าไม่เหมือนใคร เช่นพวก เอ่อ เผด็จการเงี้ย เนื่องจากเป็นส่วนหนึ่งของระบบที่มีศีลธรรมและเฉพาะเท่านั้น จะไม่ทำอะไรที่เกินกว่ามาตรฐานที่ชั่วร้ายขั้นพื้นฐานเท่านั้น และบรรทัดฐานหรือบางตัวก็ทำเกินกว่ามาตรฐานของระบบ แม้ไม่ได้เป็นสมาชิกก็ตามเถอะ เอาง่ายๆก็พวกเผด็จการแหละ ต่อไปคือมีความสามารถส่วนตัวเป็นประเภทที่สามารถกระทำได้ด้วยทรัพยากรของตัวเอง หรือการเข้าถึงทรัพยากรในสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่มีเฉพาะด้วยความสามารถของตัวเองเท่านั้น ต่อมาก็คือหน่วยงาน เป็นพวกที่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด แต่จะเลือกที่จะทำผิดซะส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะถูกครอบงำหรือล้างสมอง หรือไม่รู้ว่าทำอะไร คือคำว่าถูกกับผิด อย่างอาคูจากซามูไรแจ็ค เขาแค่รู้ว่าเขาต้องเป็นปีศาจแบบไหนและไม่เข้าใจได้ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกอะไรคือสิ่งที่ผิด ไม่มีกลุ่ม เป็นพวกที่ไม่มีสิทธิเสรีทางศีลธรรม แม้ว่าจะเป็นองค์กรบริษัทหรือพวกทีม หรือครอบครัวและสายสัมพันธ์ ถือว่าไม่เป็นพวกชั่วร้ายบริสุทธิ์ ไม่มีการสงสาร ก็คือไม่มีการเห็นอกเห็นใจ หรือไม่สำนึกในสิ่งที่ทำลงไป เป็นตัวร้ายชั่วแบบบริสุทธิ์นั่นเอง ไม่มีการเห็นอกเห็นใจ แม้ว่าพวกเขาจะมีอดีตแบบไหน ก็ไม่สามารถลบล้างความผิดที่ทำอยู่ได้ ไม่มีเหตุผลสำหรับการกระทำของพวกเขา การทำความชั่วของพวกเขานั้น ไม่มีความเห็นอกเห็นใจ ไม่ได้ทำให้วายร้ายแบบนี้ มีความเห็นอกเห็นใจแม้แต่นิดเดียวเลย เอาละเอาละท่านผู้ชมครับ ต่อไปนี้จะเป็นการเอาหมวดหมู่ทั้งหมดว่ามีกี่ประเภทบ้างนะครับ หรือหลายๆประเภทนั่นเอง หนึ่ง ความชั่วที่พอดี ล้วนไม่สุภาพหรือเป็นมิตรกับใครทั้งสิ้น เป็นประเภทที่ชั่วร้ายพอสมควร สอง ต่อต้านตัวร้ายด้วยกันเอง ก็คือไม่ใช่ตัวร้ายแบบดั้งเดิม ในแง่ของพวกเขานั้นอาจไม่ได้ชั่วเสมอไปก็ได้ และอาจมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก ประเภทที่สี่ บรรเทา ง่ายๆก็คือการปรากฏตัวในเรื่องของพวกเขานั้นไม่ได้ทำให้อารมณ์ของเนื้อเรื่องเบาลงเลยทีเดียวเชียว เอาง่ายๆมันเพิ่มความสนุกของเนื้อเรื่องก็ได้แหละ แม้ว่าพวกเขาจะตลกก็ตาม บางคนอาจเห็นว่าตลก แต่อาจไม่ได้อยู่ในส่วนอื่นหรือเนื้อเรื่องหลักก็ได้ บางตัวเริ่มจากตลกจนกระทั่งมันเอาจริงนะ ตัวร้ายที่นำเสนอตัวเองในลักษณะตลก แต่กลับเพิ่มความน่าหมั่นไส้ น่ารังเกียจ และซาดิสให้พวกเขามากกว่าที่จะมองข้ามไปได้ ห้า พวกหัวรุนแรง พวกนี้จะอยู่ในระดับที่เป็นแบบนี้ และไม่สามารถอยู่ระดับเดียวกับผู้ก่อการร้ายได้ แต่จะมุ่งเน้นไปที่การปฏิบัติทางสังคมซะมากกว่า ประเภทที่หก โซนสีเทา ตัวร้ายคือตัวร้าย จะชั่วร้ายหรือไม่ เพราะพวกเขาก็แค่ปีศาจเท่านั้นแหละ อันที่เจ็ด ไม่มีเกียรติ ไม่มีความรู้สึกให้เกียรติหรือเคารพต่อใครๆหรือสิ่งอื่นใดเลย แปด In Love ไม่มีความรักที่แท้จริงสำหรับใครเลย และความรักก็เป็นเพียงแค่ความวิปลาสของความเป็นเจ้าของหรือความหลงใหลจนบ้าคลั่งเกินไป เก้า บางทีก็ทำอะไรไม่ได้เรื่อง หมายถึงชอบทำอะไรบ้าๆบองๆ แต่บางครั้งก็พยายามทำสิ่งที่ไม่คาดคิดหรือเหนืออยู่การคำนวณ บางครั้งก็อาจเป็นอันตรายได้ สิบ ไม่เป็นมิตร บางทีนะ ตัวร้ายที่ไม่ควรเป็นมิตรควรได้รับโอกาสบางทีสลับข้อตกบกพร่องของตัวเอง และสถานการณ์ที่น่าเศร้าและภายใต้เงื่อนไขบางอย่างที่พวกเขานั้นยอมรับอาจจะหยุดการกระทำที่ชั่วร้ายไว้ได้ สิบเอ็ด กฎหมาย เป็นประเภทที่อยู่ภายใต้การจัดตำแหน่งตัวละครที่ใช้กฎหมายจะตกอยู่ภายใต้ความชั่วร้ายที่ชอบใช้กฎหมายด้วยกันเอง เสมอมา สิบสอง ความซุกซน ก็คือการแกล้งเล่นล้อเลียน การกระทำที่ไม่เหมาะสม มันอาจถูกมองว่าไม่ได้จริงจังเกินไป สิบสาม เปิดและปิด ง่ายๆก็คือไม่สามารถหยุดยั้งความเร็วขั้นสุดได้เลย สิบสี่ ถูกครอบงำหรือล้างสมอง ล้วนยังมีประสาทสัมผัสที่ปกติ การกระทำที่ถูกควบคุมหรือถูกล้างสมองไว้ ที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของพวกเขาเอง และเหตุปัจจัยแบบนี้ไม่สามารถตำหนิการกระทำของเขาพวกเขาได้ สิบห้า สำนึกผิด คือความรู้สึกแย่หรือยอมรับสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้ มองว่าตัวเองทำสิ่งที่ไม่ควรทำออกไป ส่งผลเสียออกมาทั้งจิตใจ ร่างกาย คนอื่น ตัวเอง สิบหก แพ้รับบาป ไม่ว่าจะทำอะไร เนื่องจากบางเรื่องที่พวกเขาไม่ได้ทำนั้น แต่อาจถูกใส่ความว่าร้าย ไม่ว่าจะการลงโทษแบบไหนหรือกระทำอันใด ก็ไม่ควรโดนไปมากกว่านี้ เอาง่ายๆคือโดนใส่ความแต่ไม่ได้ทำยังไง ก็โดนอยู่ดี สิบเจ็ด โศกนาฏกรรม ก็คือมีไว้สำหรับผู้ที่กลับใจ มันเกิดจากอะไรสักอย่างเนี่ย น่าจะเกิดจากประสบการณ์ที่พบเจอมาถ้าส่วนใหญ่นะ ไม่ว่าจะเกิดจากความเครียด ทารุณกรรม พี ที เอส ดี การเลี้ยงดูหรืออะไรต่างๆ เนี่ย มันล้วนเกิดจากประสบการณ์ล้วนๆเลยแหละ สิบแปด ศาลเตี้ย ได้รับแรงจูงใจจากการรักษาศีลธรรมและความถูกต้อง แม้จะฝ่าฝืนกฎหมายก็ตาม แต่ก็เตรียมใจยอมรับไว้อยู่แล้ว และมุ่งเน้นไปที่อาชญากรเพื่อป้องกันชุมชนของพวกเขา สิบเก้า Villain by Proxy ก็เป็นพวกประมาณที่จะไม่ชั่วร้าย แต่สถานการณ์นั้นจะบีบบังคับเท่านั้น กลายเป็นตัวร้ายเพียงแค่เพราะสถานการณ์บีบบังคับเท่านั้น หวังว่าพวกเขาจะทำสิ่งที่พวกเขาต้องต้องทำนะ เอาละครับ ก็เป็นยังไงบ้างกับการเสนอในครั้งนี้ ในครั้งหน้าผมจะนำเสนออะไรต่อไปก็ติดตามไว้ด้วยนะครับ